เขาบอกว่าถ้าเรามองหาเราจะมองเห็น และถ้าเราอยากได้เงิน เราก็ต้องหาวิธีหาเงินค่ะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่แม่เอ็มลงพื้นที่ที่ซอยจรัญสิบสามนะคะ นี่จรัญการ์เด้นค่ะ คือวันนี้มาที่นี่คือมาดูห้องค่ะ คือมีคนจะขาย แต่ดูแล้วค่ะ คนที่จะขายห้องที่นี่ดูแล้วไม่น่าจะได้ซื้อนะคะ เพราะราคาฟังดูแล้วค่ะ ค่อนข้างสูงค่ะ แต่สิ่งที่แม่เอ็มจะฝากค่ะ ทุกครั้งที่เราลงพื้นที่แบบนี้ เราต้องไปเจอคนใช่ไหมคะเราเจอใครบ้างคะ พี่วินมอเตอร์ไซค์แม่ค้าขายของหน้าตึก นิติบุคคลค่ะนะเราไปถามเขาว่าแถวนี้เขาขายยังไงราคาเท่าไหร่เช่าอย่างไรค่ะ ข้อมูลครบเพียบค่ะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ จงแนะนำเขาค่ะว่าเราคือใครนะคะ อย่างวันนี้แม่เอ็มก็แนะนำตัวเองว่าแม่เอ็มจะมาซื้อห้องชุด เพื่อไปทำรีโนเวทขายค่ะ เขาก็จะปั๊บปั๊บปั๊บนู่นนี่นั่น มันคุ้มมันไม่คุ้มพี่มันแพงมันถูกเช่าเท่าไหร่อะไรก็ว่าไปค่ะ แนะนำที่นู่นดีกว่า แนะนำที่นี่ดีกว่า กลายเป็นว่านะคะ ทุกครั้งเราลงพื้นที่เราอาจจะไม่ได้ทรัพย์ที่เราจะมาซื้อนะคะ แต่เราจะได้ทรัพย์จากการแนะนำของคนท้องที่ให้เราไปซื้อค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าวันนี้คุณอยากได้เงิน คุณก็ต้องหาวิธีหาเงิน ลงพื้นที่ทำงานค่ะแม่เอ็มถือว่าเป็นพนักงานประจำคนหนึ่งนะทำงานทั้งวันค่ะ วันนี้ออกมาตอนบ่ายสามและตอนนี้ก็จะห้าโมงเย็นแล้วนะ แน่นอนที่สุดค่ะ วันนี้กลับบ้านค่ำๆแน่นอนประมาณหนึ่งทุ่มสองทุ่มนะคะ แต่ถ้ามีใครบอกว่าหนูเลิกห้าโมงมันไม่ทัน ทันค่ะ ลองดูสิคะ ถ้าตราบใดนะคะนี่ <laughs> ลองดูค่ะ ถ้าตราบใดนะคะ พระอาทิตย์ยังไม่มืดค่ะ เรายังสามารถทำงานได้นะคะ ยังเจอผู้คน และถ้าจริงๆเราลงพื้นที่เนี่ย เวลาค่ำๆเนี่ย ถ้าเราลงพื้นที่นะคะ เราก็จะเห็นอีกมุมหนึ่งนะคะว่าเวลากลางคืนแล้วเขาเนี่ยเขาจอกแจ๊กจอแจคนมันอยู่เต็มไหมไฟเปิดครบไหมเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะคะ ที่เราจะสังเกตได้ค่ะ แต่เชื่อแม่เอมนะคะ วันนี้ถ้าคุณจะทำอสังหาริมทรัพย์ สิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ คุณต้องลงพื้นที่จริงค่ะ ลงไปคุยลงไปพูดทักทายถามไถ่นะคะ แล้วสิ่งที่คุณจะได้คือคุณจะได้ทรัพย์ต่อไปและก็ต่อไปค่ะ ด้วยรักจากใจนะคะ